ทุกคนหลังจากที่เราได้เครื่องมือได้คู่มือ และได้วิธีการใช้งานมาหมดแล้วนะครับ เราบรรลุธรรมขั้นสูงแล้วเราจะออกผจญภัยสู่โลกกว้างด้วยกัน เราจะเริ่มที่ข้อนี้ก็แล้วกันนะครับนะจงแก้อสมการ x กำลัง4ลบ1หารด้วย x กำลัง2ลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ข้อนี้เราก็ดำเนินการย่อยนะย่อยไม่ต้องซีเรียสย่อยบนย่อยล่างนะครับ อย่าตื่นเต้นนะ ก็ครูจะมองให้เป็นส่วนใหญ่ใช้ผลต่างกำลังสองนะถ้าเป็นกำลังสองลบแบบนี้นะครับนะมันก็จะกลายเป็นนะครับ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองลบ1นี่ยกกำลังสองก็1เหมือนเดิมนะทุกคนหารด้วยครับ ข้างล่างครับก็เป็น x กำลังสองลบ4ก็คือ2ยกกำลังสองเห็นไหมครับน้อยกว่าเท่ากับ0ครับ นะข้างบนเป็นผลต่างกำลังสองข้างล่างก็เป็นเช่นกันนะครับข้างบนกลายเป็นหน้า x กำลังสองลบหลังก็คือ1แล้วก็หน้า x กำลังสองบวกหลังก็คือ1นะครับ หารด้วยครับหารด้วยครับข้างล่างก็ใช้ผลต่างกำลังสองนะก็จะกลายเป็นหน้า x ลบ2คูณกับหลัง x บวก2หน้าลบหลังหน้าบวกหลังอะไรวะพูดผิดพูดถูกละนะเบลอ อ่ะประมาณนี้เห็นไหมครับสิ่งแรกที่เจอเลยครับเราเจออะไรครับอันนี้เป็นการฟิวชั่นนะมีหลายอย่างในข้อเดียวนะดูตั้งสติดีๆนะทุกคนตัดทิ้งไปเลยนะครับนะเอาเขียนผิดอีกแล้ว ตัดทิ้งไปเลยนะทุกคนนะครับก็จะเหลือแค่นี้ดำเนินการทำต่อครับข้างบน x กำลังสองลบ1สามารถแยกได้อีกเห็นไหมทุกคน x กำลังสองลบ1ก็เป็น x กำลังสองลบ1กำลังสองครูแยกเลยนะก็จะกลายเป็นเอาเขียนก่อนเดี๋ยวงง x กำลังสองลบ1กำลังสองเห็นไหมครับหารด้วย วงเล็บ x ลบ2คูณกับ x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ0นะครับเสร็จแล้วก็แยกเลยครับกลายเป็น x ลบ1กับ x บวก1นะครับหารด้วยครับข้างล่างก็คือ x ลบ2 x บวก2นะครับทั้งหมดน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ครับ มาครับเราจะหาค่าวิกฤตกันทุกคนค่าวิกฤตมี1ครับมีลบ1ครับมี2ครับและมีลบ2ครับ นะเราก็เอาไปวาดบนเส้นจำนวนนะครับทุกคนเอาไปวาดบนเส้นจำนวน4ค่านะ โอ้ย นะครับ จากลบ infinity ถึง infinity เขียนไล่ดีๆนะมีลบ2นะลบ1ใช่ไหมครับ1นะครับ แล้วก็2นะ อะไรครับนี่ครับ อะไรครับที่เป็นส่วนครับ จะต้องเปิดเสมอนะ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ2กับลบ2จะต้องเปิดเสมอนะครับ เปิดเสมอ เสร็จแล้วค่าวิกฤต1กับลบ1เอาหรือไม่เอาครับ เอาหรือไม่เอา เอาเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับ จริงๆ2กับลบ2ก็เอานะ แต่มันกลายเป็นส่วนไงทุกคน มันเลยต้องเปิดเสมอนะครับเพราะนั้น1กับลบ1ก็ปิดทึบไปนะครับ ปิดทึบไป เสร็จแล้วกำหนดโซนครับ ขวามือครับ ให้เป็นบวก ลบ บวก ลบ บวก เสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้ครับ มากกว่า0หรือน้อยกว่า0ครับ น้อยกว่า0เอาช่วงลบนะครับทุกคนนะน้อยกว่า0เอาช่วงลบ ตรงไหนเป็นลบจะเป็นคำตอบของเรา นะ ก็เสร็จแล้วครับ ตอบตามช่วงเลย ข้อนี้ตอบเปิดเลยนะ เปิดแล้วไม่เอาลบ2เปิดเสมอ แล้วลบ1นี่เอาปิดครับ ยูเนียนกับ1นี่เราเอาปิดครับ ไปจนถึง2ครับ เราต้องเปิด จบ.